โอ้โหซันตาคลอสของพี่สาวเรานะคะ พี่สาวบ้านหลังคาจะเป็นสีขาวนะ เพราะว่าหิมะปกคลุมนะลูกนะ
Merry Christmas ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Merry Christmas ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันคริสต์มาสนั่นเอง <laughs> แล้วก็วันนี้พี่เฌอมีไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ป่วยกันค่ะแม่ก็ป่วยน้องก็ป่วยป่วยกันหมดเลย ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะถ้าอย่างนั้นเราไม่ได้ไปโรงเรียนวันคริสต์มาสเราก็มีกิจกรรมที่บ้านกันนะคะ โอเคไหมคะสองสาว
Wow.
นี่ไหนโชว์เพื่อนๆซีฝีมือแม่ <laughs> แม่วาดภาพให้น้องค่ะ เป็นภาพ ซานตาคลอสต้นคริสต์มาสตุ๊กตาหิมะ แล้วก็กวางเรนเดียร์นะคะ แล้วก็นู่นมีบ้านคนนะ มีต้นคริสต์มาสอุ้ยสวยงามนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่เฌอมีระบายสีวันคริสต์มาสกัน ไหนขอดูของน้องมินดาหน่อยลูก
ทำไมนะ ของเราไม่มีตุ๊กตาหิมะ
อ๋อไม่เป็นไรของน้องมีแค่ซานตาคลอสกับต้นคริสต์มาสก็โอเคแล้วเนี่ย ถ้าน้องระบายหมดเนี่ย
อุ้ยมีลายอะไรอ่ะ
จ้าถ้าน้องระบายหมดเนี่ยน้องเก่งมากเลยโอเคไหมคะ พี่เฌอมีระบายอะไรก่อนเอ่ย
ของขวัญ
กล่องของขวัญเหรอคะโอเคมินดาล่ะ
ไม่มี
มินดาระบายอะไรก่อน
ของขวัญนะคะ
อ๋อของมินดานี่ของขวัญอยู่ในถุงซันตาคลอสนี่ใช่ซันตาคลอสยังไม่ได้เอาออกมาจากถุงแบกของขวัญมาแจกเด็กๆไงนี่สีพร้อมแล้วจ้ะเริ่มเลยเด็กๆ
เจ้าไม่ออกมา
นี่แม่วาดกล่องของขวัญเพิ่มให้น้องมินดานะคะ อยากได้กล่องของขวัญเหมือนพี่สาวนะคะนี่ <laughs> โอ้วันนี้วันคริสต์มาสนะคะ ที่โรงเรียนเด็กๆต้องสนุกกันมากๆเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเย็นนี้แม่พาไปดูงานคริสต์มาสที่อรัญญประเทศนะคะ
ไอ้ยะได้ค่ะ
โอเค โอเคค่ะ ต้องระบายให้เสร็จก่อนนะ
อยากไป
ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ เด็กๆ เด็กๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ที่โรงเรียนพี่เฌอมีเด็กๆป่วยกันเยอะเลยนะคะ อากาศหนาวเย็นค่ะ
ต่อไปสีเขียว
ไหนคะ โอเค อุ้ยกล่องของขวัญพี่เฌอมีสวยมาก มินดาล่ะ
ต่อไปต้นคริสต์มาส
อุ้ยมินดาก็สวย เอาต้นคริสต์มาสเหรอคะ เอาซานตาคลอสไปทีหลังเหรอลูก ฮะ
ไม่ใช่กล่องของขวัญก่อน
โอ้กล่องของขวัญพี่เฌอมีเยอะเลยกล่องของขวัญของน้องมินดานะคะ สวยมาก ตั้งใจสุดๆไปเลยอะ ส่วนพี่สาวของเราค่ะ นี่กล่องของขวัญเยอะมาก ไหนเอาสีไหนลูกสีไหนคะ
ดูจะเสร็จแล้ว
อันนี้น้องมินดาเริ่มระบายซานตาคลอสนะคะ นี่เป็นถุงใส่ของขวัญของซานตาคลอสนะมินดา
เสร็จแล้
โอ้ไหนจ้าพี่เฌอมีโอ้ยนี่แก๊งกล่องของขวัญของพี่เฌอมีนะคะอุ้ยสวยงามอะไรต่ออีกลูกไปเลยจ้ะ
ว ต่อไปตุ๊กตาหิมะ
ได้เลยตุ๊กตาหิมะ
ไม่ใช่น้ำลายกระเฉาะ
<laughs> ตุ๊กตาหิมะนี่ระบายง่ายเลยใช่ไหมคะเพราะว่าตุ๊กตาหิมะเป็นสีขาวนะคะ เด็กๆ
กระดุมสีอะไรดีอะกระดุม
พี่เฌอมีกระดุมสีอะไรเอ่ยเอาสีสดใสค่ะ สีอะไรก็ได้แล้วแต่พี่เลย
สีฟ้า
ได้เลย
กระดุมสีฟ้า
ระบายเลย นี่ผ้าพันคอของตุ๊กตาหิมะนะคะเด็กๆ สวยงาม
จะไปจมูกสีส้ม
จมูกสีส้มแครอทใช่ไหม อันนี้จมูกของตุ๊กตาหิมะนะคะ สีส้มแครอท
ตรงนี้เป็นกิ่งต้องเอาสีน้ำตาล
ใช่กิ่งไม้ใช่ไหมคะที่มาทำแขน
สีน้ำตาลตรงไหนอะตรงนี้ไง
ไหนเอ่ยมันมีหลายเฉดมากเลยนะลูกนี่ก็น้ำตาลเนี่ยนี่ก็น้ำตาลนะเนี่ย
นี่ไงสีน้ำตาล เราเอาน้ำตาลในนี้ดีกว่า
ใช่ โอเค เอากิ่งไม้นะคะ
อุ้ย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 
มาเป็นแขนตุ๊กตาหิมะ ไหนมินดา
ดูดู
โอ้มินดาโชว์ใหญ่เลยค่ะ โอ้โห ระบายถุงของซันตาคลอส โอ้โห สุดยอด สุดยอด พี่สาวของเรา พี่เชมีของเราระบายหมวกของตุ๊กตาหิมะเป็นสีแดงเหมือนหมวกซานตาคลอสเลยอะสวยงาม
ไม่กล้าดำ
ตาของตุ๊กตาหิมะ
ว่ามันโดนฮะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ค่อยๆระบายไปนะมินดา อุ้ยตาดำ ตาดำปี
ยิ้มสวย
<laughs> ยิ้มสวยเหมือนพี่สาวเลยอะตุ๊กตาหิมะน่ะ
อะไร กันชิปิเอชิ
อุ้ย ต่อไปอะไรเอ่ย
โอดูโอกู โอกูโอชิอ
กวางเหรอ อุ้ยพี่สาวบอกว่ากวางน่ารักมาก
ี
ถูกใจกวางที่แม่วาดให้มากเลยค่ะ
ตัวเจ้าแต่นะ
<laughs> เหรอคะระบายเลยลูก กวางน้อยนะจ๊ะ
แม่ตัวเสร็จมันจะเป็นยังไง
ก็สวยดีสิจ๊ะ น่ารักด้วย
พูดได้แล้ว
จ้าเดบิดานะโอ้ถุงตรงนี้นิดนึงเนี่ยถุงเห็นไหม เนี่ยถุงที่ซันตาคลอสจับเห็นไหมจ๊ะนี่ตรงเนี้ยเนี่ย
แม่หางกวางมันสีอะไรอ่ะ
จ้ะจ้ะ สีเดียวกับตัวเลยจ๊ะ หางอะหางสีเดียวกับตัว
แม่อยากได้กวางน่ารักอ่ะ
ต่อไปชุดซันตาคลอสสีแดงมินดา
แม่จ๋าตัวน่ารักอ่ะ
จ้า ตัวพี่กวางน่ารักมาก มีกระดิ่งนะ มีสร้อยคอเหมือนเจ๊อ้วนนะ
ไม่ดีนะฮะ
นี่แม่หมายถึงกวาง แม่หมายถึงกวางพี่สาวจ้ะ
ก็ขี้ตา
มินดาระบาย
ทำไมที่ถึงระบายเป็นของกินอ่ะ
โอ้มินดาของเราสุดยอด จ้าลูกจ้ะพี่เชอมีโตแล้วไงก็แยกออกว่า ถ้าของจริงอ่ะเขาจะสีอะไรใช่ไหม
อุ้ยด วมันโดนอ่ะ
หนวดยาวมากซานตาคลอสคุณลุงซานตาคลอส
ตัวมันโดนนะฮะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
หรอ
จ้าไม่เป็นไร ระบายเลย กวางน้อยของพี่ชะมีนะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยพี่ชะมีต่อไประบายอะไรเอ่ย ซานตาคลอสต้นคริสต์มาสเอาอะไรจ๊ะ
ต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาสก่อนโอเคจ้าจัดไปจ้า เขียวเราก็มีหลายเขียวนะจ๊ะพี่สาวเลือกเลย
ไม่ระบายให้
อะไรนะจ๊ะมินดา
เนี่ย
อยากให้แม่ระบายให้เหรอคะ
อันเล็กอ่ะ แม่จ๋า
โอ้ได้
ระบายสีเขียวที่เป็นชั้นๆกินน้ำพุอันนี้
นี่ค่ะซานตาคลอสที่น้องมินดาระบายไว้ให้แม่ระบายต่อนะคะ ให้แม่เอาสีนี้ด้วยนะเลือกให้เลยค่ะ <laughs> นี่มินดาอันนี้ถุงมือของซานตาคลอสนะจ๊ะ
แม่เอาสีส้ม
มินดาเลือกสีส้มให้แม่ น้องมินดาขอระบายต่อละค่ะอุ้ยหนวดซันตาคลอสสีส้มเลยทีเดียวนะคะเด็กๆตัดภาพมาที่ต้นคริสต์มาสของพี่สาวเราสวยงามนะจ๊ะพี่สาวอย่าลืมระบายไฟนะจ๊ะอ๋อถนนเหรอจ๊ะโอ้ทำเส้นถนนเรียบร้อย
ตรงนี้คือถนนค่ะ
<laughs> ไหนเอ่ย
จะเอานักเรียนอะ
นี่ต้นคริสต์มาสของพี่สาวเรา ตกแต่งไฟด้วยนะจ๊ะพี่สาว
โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยตกแต่งทีหลังไอ้ลูกอมลูกอมอียับอ่ะหยำหยำหยำอ่ำอะไร ปึ๊ด
โอ้โห ดูมือค่ะมือจากการไปทำงานศิลปะที่โรงเรียนเมื่อวานมานะคะพี่สาวบอกพิมพ์ภาพค่ะยังล้างไม่ออกเลยค่ะเพื่อนๆอาบน้ำ 2-3 ครั้งแล้วยังล้างไม่ออกนะคะ <laughs> ระบายต่อจากคนสวย โอ้โหมินดาของเราซันตาคลอสหน้าเหลืองไปแล้วอุ้ยสวยมากมินดาแจ่มมากเลยมินดาดูมินดาตั้งใจมากเลยเพื่อนๆ โอ้มินดาเก่งมากเอาสีอะไรอีกจ๊ะมินดา
แล้วก็รองเท้าสีน้ำตาลอ่ะ
ได้ค่ะรองเท้าสีน้ำตาลจัดไปค่ะมินดาน้ำตาลทองนะคะอู้สวย สวยมากมินดา
ตอนนี้คริสต์มาสใกล้เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ยตอนคริสต์มาสใกล้เสร็จแล้วเหรอคะไหนเอ่ย
จ๋า
ขออภัยเพื่อนๆนะคะเสียงแม่ก็แย่เช่นกันค่ะ
จะต้อง ที่เราใกล้เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
วิ่งจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
โอเค
นี่ไงเสร็จแล
ไหนเอ่ย้
วต่อไป
อุ้ยระบายไฟใช่ไหมคะต่อไปนะโอเค
ไฟ สี
ไฟใช้หลายๆสีสลับกันก็ได้นะลูกนะตกแต่งให้สวยงามค่ะ
ไม่ได้มีกำลังตกแต่งนะคะ
โอ้มินดากำลังระบายสีรองเท้าซานตาคลอสจ้ะ
จะรู้ว่าเราเขาเหม็นนะ
<laughs> สมมติว่ารองเท้าเหม็นนะมินดาบอก
รองเท้าเหม็นน่ะ ฮะ
<laughs> ซานตาคลอสไม่ได้ซักรองเท้าหรือเปล่า <laughs> โอ้เหม็นพี่จะมีเป็นลมไปแล้ว <laughs> อุ้ยสวยจ้ะสวยมาก
จะไปดาว
ดาว ดาวก็ต้องสีเหลืองอยู่แล้ว
อุ้ยจะแล้ว แล้วก็จะแล้ว
โอ้ โอ้ซานตาคลอสมินดาเสร็จแล้วโอ้ยเหรอคะไหนโอ้สวยมากสวยมากเลยซานตาคลอสมินดาได้
เรียกแลนี้อยู่ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วตัดไปลูกอม
ต้นคริสต์มาสพี่สาว จ้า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 เอาสีอะไรคะ
ลูกอมสีชมพ
สีชูมพ
แล้วก็สี
ู
แล้วก็สี
สีอะไรเอ่ย
ฟ้า
ได้อู้สลับสองสีนะจ๊ะ มีสองอันนะคนละสีเลยเนาะ
ดาวสีส้ม
จ้า
ตรงนี้สีชมพูตรงนี้
อุ้ยมีสลับลายด้วยอ่ะเจ๋งสุดๆไปเลย
แล้วก็ดูแต่ของเราก็เสร็จแล
เยอะค่ะ
อุ้ยสวย้มากในของน้องอ่ะ
ว ดูแต่ของเรา
อุ้ยของน้องก็สวยงาม
แล้วก็นี่ก็อันนี้สวย
โอ้ยหมวกซานตาคลอสใช่ไหมจ๊ะเฮ้ยสวยงามดูสิคะน้องของเราตั้งใจมาก
แล้วก็นี่สีนะ
ได้ได้อาเต้ต้นคริสต์มาสแล้วน้องระบายต้นคริสต์มาสเหมือนพี่สาวแล้วตอนเนี้ย
แล้วก็ตอนที่จะมาสีน้ำเงินอ่ะ
ได้ได้ได้
เมื่อกี้กับด้านผิดอย่างเงี้ย
<laughs> กลับด้านใช่ไหมคะ
สีชมพูก็ด้วย
เหรอเอออ่ะ
วันของเราถึงจะใกล้แต่เด็กน่ะต้องคิด
โอ้ยต้น
ไปต้น
ว่า
คริสต์มาสมินดาสุดยอดสุดยอดมาก
มันนะใช่ไหมคะ
ต่อไปสุดท้ายแล้วต้น
ต้นอะไรเอ่ยอ๋อลำต้นลำต้นสีน้ำตาล เก่งมาก
จะไปเหลือซานตาคลอสค่ะ
แล้วซานตาคลอสซานตาคลอสเอาสวยๆนะจ๊ะ พี่เชอร์มีของเราระบายซานตาคลอสล่ะผิวหน้านะคะผิวหน้า
อยู่แล้วมันของจริงนะ
เหมือนของจริงค่ะ หนวดสีขาวนะคะคิ้วสีขาวคุณลุงซานตาคลอสเขาแก่แล้วนะลูกนะ หนวดเขาคิ้วก็ขาวหมดนะลูกเราระบายง่ายเลย <laughs> อันไหนต้นคริสต์มาสมินดาสวยมากมินดาจ๋ามีดวงดาวดวงดาวอยู่บนต้นคริสต์มาสดวงดาวสีเหลืองนะลูก
แล้วก็
สีอะไรดวงดาวอ่ะดวงดาวสีเหลืองใช่แล้วนี่นี่นี่เห็นดวงดาวไหมคะ
อุ้ยอะ
ดวงดาวอ่ะ
อุ้ยมันโดนนะฮะ
ดวงดาวเลยสีเหลืองเลย
อุ้ยมันโดนอ่ะ
จ๋าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เหลือแค่ไหนก็ระบายแค่นั้นค่ะอุ้ยดวงดาวสวยมาก
ทับไปเลย
ทับไปเลยสวยมาก สวยสวยสวยน้องบิดา2 ขวบครึ่งค่ะ <laughs> บิดา2 ขวบครึ่งฝึกฝนไปนะลูกนะ
ไปดู
น้องบิดาระบายต้
ดาวส่องแส ง
นไม้
แม่ดาวส่องแสง
จ้าลูกจ้า โอ้สวยมากบิดา โอ้นี่ดาวส่องแสงของพี่สาว สวยงามนะจ๊ะดาวส่องแสงของพี่สาว
ไปหมวก
เฮ้ยเหมือนดาวเรืองแสงของเราในห้องปะใช่ไหมคะ
เหรอ
มันเรืองแสงได้สีเดียวกันเลย
แต่มันเป็นเอเลี่ยนนะ
ใช่ ของแต่นี้เป็นดวงดาวเนาะ พี่สาวของเราระบายหมวกซานตาคลอสแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
ไหนเอ่ยอุ้ยนี่ของน้องปีตา ซานตาคลอสกล่องของขวัญต้นคริสต์มาสสวยงามมากนะมินดาโอ้แจ๋ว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 มาก โอ้โหซานตาคลอสของพี่สาวเรานะคะ
แหละ
ไหนเอ่ย พี่สาวระบายบ้านนะคะพี่สาวบ้านหลังคาจะเป็นสีขาวนะเพราะว่าหิมะปกคลุมนะลูกนะ อู้สวยงาม
这个。
อ๋อหิมะยังปกคลุมไม่หมดใช่ไหมคะหลังคา เป็นหลังคาสีเขียวนิดหน่อยนะคะแล้วก็กระจกสีฟ้า ที่ต้นคริสต์มาสที่อยู่ไกลๆนะคะต้นเล็กๆระบายง่ายหน่อยนะพี่สาว
สนุกค่ะ
ไหนเอ่ยเสร็จแล้วเหรอคะไหนแม่ดู ว้าว นี่นะคะโอ้ยวันคริสต์มาสของพี่สาวสวยงามอ่ะคุณลุงซันตาคลอสใจดีแจกของขวัญเด็กๆมีต้นคริสต์มาสที่สวยงามกับตุ๊กตาหิมะแล้วก็กวางเรนเดียร์สุดน่ารักนะคะนี่พี่สาวของเราระบายบ้านอยู่ไกลๆด้วยนะ
พอแล้วไป
สวยงามมากเพื่อนจ๋าเรียบร้อยแล้วจ้านี่ผลงานของสองสาววิคาบกันไว้เลยนะคะ <laughs> โอ้โหนี่เป็นคนหรือเป็นแจอ้วนเนี่ย <laughs> อุ้ยน้องมินดากระดาษเข้าปากมาแล้วหรือเปล่านะ <laughs> โอ้ โอเคโอเคเอาออกลูกโอ้เก่งมากอุ้ยผลงานของสองสาววันนี้สุดยอดมากเลยฝากเพื่อนๆกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยวสองสาวมีความสนุกมาฝากแบบนี้แน่นอนนะสองสาวจ้าบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูกบ๊ายบายค่ะขอให้มีความสุขกับวันคริสต์มาสนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ